สวัสดีค่ะ Kai Phatthasaya นะคะ Hyvää joulua kaikille วันนี้นะคะก็เทศกาล ใกล้จะถึงเทศกาลคริสต์มาสแล้วนะคะ เราก็ ทำกินกันในครอบครัวก่อนนะคะ มาดูกันค่ะ เดี๋ยวไก่จะพาไปดูนะคะ ว่าอาหารฟินแลนด์เขามีอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะมีขาหมูนะคะ นี่ สามคนพ่อแม่ลูกเนาะกินสำหรับวันนี้เนาะ ก็จะมีสลัดนะคะ ก็มีปลาแซลมอน ปลาซิก้านะคะ แล้วก็สลัดเห็ด แล้วก็มีชีสต่างๆนะคะ อันนั้นก็จะมี lanttu นะคะ แครอทนะคะ แล้วก็ อีกอันหนึ่งอะไรเนาะ Mikä seuraa yksi muru?
มันฝรั่งลาติ
Peruna ใช่ใช่มันฝรั่งอีกอันหนึ่งเนาะ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ อาหาร Joulu นะคะ ของคนฟินนะ คูคู นี่นะคะ แล้วก็จะมีอีกอย่างนะคะนี่ อาหารหวานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลไม้เชื่อม ไก่ปิดไว้อยู่เนาะ ยังไม่ทันกินก็ยังไม่ได้เปิดนะคะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เค้กนะคะ โอ้น้องแก้มทำเมื่อวานนี้นะคะ น่ากินมากเลย ตอนนี้ยังไม่ทันได้กินนะคะ กำลังต้มมันฝรั่งอยู่เนาะ ไก่จะให้ดูบรรยากาศนะคะ นี่โต๊ะอาหารนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ นี่นะคะ
แม่เอาไปกี่ลูกอะ
สามลูก
กี่เลย
Voiko isä leikata mulle?
Kyllä.
มาค่ะ มากินอาหารด้วยกันนะคะ โอ้ ชิ้นใหญ่มากเลย Kun kaikki pitää sama aika heti.
Mitä? Niin, ihan siitä vapaasti vaan.
อันนี้จะเป็น lanttu นะคะ
Tuupas käm tänne, niin mä leikkaan sullekin tästä.
นี่ก็เป็น peruna กล้องเราก็จะสั่นๆ <laughs> หั่นหมู จะใส่ทุกอย่างที่มี
Mitäs kaikkea täältä ottaisi?
Oho, tippunut. ก็จะมีปลา
เออ
ปลาแซลมอน ไม่จะให้แม่ยกให้ไปหนูฝั่งโน้นไหมล่ะ เนี่ยหันกลับ อันนี้ซินาปินะคะ สูตรแม่ย่านะคะ
Haluat sä tää?
มันจะรีบเกินไป
ใช่
Voi antaa mulle se, laita.
Joo, varos on kuuma.
Mitä sä haluat?
Lanttulaatikko.
Aha.
Sääp.
ชีสei viedä halua.
Juusto. Okei.
Jos näillä nyt aloittais.
Me
Joo, hyvää joulua.
Hyvää joulua. Hyvää ruokahalua.
Hyvää ruokahalua.
Missä sinappia?
กินด้วยกัน นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ จาน
เฮ้อ แม่ Mä tein tää tippu.
เราทาซอสไปรอบๆ ขาหมู อร่อยมาก
Mm.
Hyvä kokki.
ใช่
แม่กุ๊กประจำบ้าน กินอาหารคาวเสร็จแล้วก็มากินอาหารหวานกันนะคะ นี่ อาหารหวานกับไวน์แดง เข้ากันมาก เมาแบบรวดเร็ว อร่อยมากเลย Hyvää joulua kaikille ja onnellista uutta vuotta. ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ไก่ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ในวันคริสต์มาส สวัสดีค่ะ